เช้านั้น ชายวัย 60 ปีคนหนึ่ง เดินเข้ามาด้วยอาการปวดท้องธรรมดา แต่กลับได้พบกับหมอคนหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจเขาไม่ธรรมดาอีกต่อไป ไม่รู้เพราะน้ำเสียง หรือเพราะแววตา แต่บางอย่างในใจของเขาเริ่มสะเทือน มือที่ยื่นไปหยิบบัตรนัด ดันไปเห็นเบอร์โทรศัพท์ที่เขียนด้วยลายมือหมอ แปลกดี หัวใจมันเต้นดังจนรู้สึกได้ ทั้งที่ก็แค่พบกันไม่กี่นาที ในร้านเล็กๆ ที่อบอวลด้วยกลิ่นชาเขียว เสียงหัวเราะของผู้ชายสองคนไม่ดังนัก แต่มันเบา เบาพอจะทำให้โลกทั้งใบรู้สึกสงบ ไม่ต้องรู้จักกันนาน ก็สบายใจได้ขนาดนี้ สายลมเย็นพัดผ่าน แสงสุดท้ายของวันสะท้อนอยู่ในสายตาทั้งสองคู่ พวกเขาไม่ได้พูดคำว่าชอบ แต่ใจมันรู้กัน ข่าวการย้ายไปทำงานต่างจังหวัด คือคำที่เหมือนลมหายใจสะดุด ไม่มีใครร้อง ไม่มีใครดึงไว้ แต่แววตาของคนที่ยืนอยู่ พูดทุกอย่างแทนแล้ว บางครั้งการพบกันแค่สั้นๆ ก็เปลี่ยนใจใครคนหนึ่งได้ทั้งดวง
ลุงคนจะทำอย่างไรเมื่อลุง Pond ย้ายไปโรงพยาบาลต่างจังหวัด จะจบกันแค่นี้จริงๆ หรอ ติดตามต่อในตอนต่อไปครับ